กิ๋นตานวาวัด จะอู้ไปนักบ่หื้อได้สูญหาย ก็จ้างซอละมาถามอี่นาย งานปอยหลวงหลายวันอย่างอี้ ซ้ำมาตัดเดือนมกรา ผ่อปี้น้องศรัทธามาเผิกนั้นเผิกนี้
อ๋อ เปิ้นมาหลาย วันพูกซ้ำจะนักเหลือนี้
เจ้า อ๋อ พูกซ้ำม่วนเหลือนะ
แต่ตี้จริงอ้ายกะตึงฮู้แล้ว แม่เจียดอกแก้ว อ้ายเขากะแต่งถาม ว่าวันนี้เปิ้นมีปอยมีแลม มีงานอะหยัง อ้ายกะตึงฮู้แล้ว แต่งถามปุยฝ้ายคนงาม มานั่งบนฟาร์มซอตวยกั๋นแต้วๆ มีงานอะหยัง อ้ายกะตึงฮู้แล้ว เปิ้นได้ฉลองศาลาบำเพ็ญบุญ
เออ แต่มันก็ฮู้ใค่อู้กับเฮากา
เปิ้นว่ากิ๋นเมี่ยงกั๋นว่ามันจ๋างปาก ลากเอาขันหมาก เปียปูมาบ่ายปูน ฉลองศาลา เปิ้นว่าบำเพ็ญบุญ ต้องขอขอบคุณละสิบสาวจาวบ้าน ได้จัดงานเฉลิมฉลอง อันนี้แน่นอนปอยหลวงกั๋นใหญ่ละ จิม และน้อง
แล้วว่างานปอยหลวงกั๋นว่าเป๋นงานใหญ่ เปิ้นบอกกั๋นได้ก็มีหลวงหลาย แล้วว่าก๋านต้อนรับหน่อใน จะมีวันไหนกั๋นพ่อง ก็อย่าเอาเสียงปี่เสียงซอ เอามาเออนอหื้อปี้หื้อน้อง กาเปิ้นเอานางรำจ้างฟ้อน ก็อย่าเอานักร้องงามงาม
เอ้า งานเดือนสี่อย่าง มหรสพนี่เป๋นว่ามีหลายอย่าง
เดือนสี่เดือนสามแล้วบ่าคำต้มไข่ก็ได้กิ๋นข้าวใหม่ ว่าจะใส่ข้าวหลาม ก็วันนี้ก็มีปอยมีลำ กิ๋นตานยักษ์ปอจากไป ก็แสดงมโหสถดนตรี ด้านหน้าเวทีอย่ามีอะหยังปี้ไทย
ก่อนจะจัดงานเถิงวันนี้ประชุมกั๋นหลายรอบ
ต้องอู้กั๋นจ๋นพร้อม
ตึงเจ้าอาวาส กรรมการวัด จะต้องได้นัดกับปรึกษาหากั๋น จะมีปอยหลวง จะมีปอยลำ ปรึกษาหากั๋นว่าจะเอาหยังพ่อง จะเอาว่าจ้างซอ แล้วก็จะเอาลิเก โอเค เปิ้นมีความพร้อม จะเอาอะหยังมาต้อนรับปี้น้อง เปื้อบ่หื้อได้งอม ได้งอม ยากะ เออ กรรมการมีนายละฮ้องมาจ๋นหมด มหรสพละเฮาจะเอาอะหยัง จะเอาลิเก กาว่าจะเอาหนัง จะเอาอะหยังมาต้อนรับจาวบ้าน เวลาจะมีงานบ่ได้คนว่าคนมาหลายกลัวว่ามันง่อมเรา
เอาต้องอู้กันก่อนกะ
ปรึกษาหารือกัน ว่าจะเอาอย่างแลน้องนะ
ก็ต้องได้ปรึกษาคนเท่าทนแก่ถามพ่อทำแม่เฮาอย่าเอาไอ้ยังเพราะว่าจัดงานข้ามปีข้ามวันต้องเอาวันงามวันแม่นวันตัดจะเอาไอ้ยังมาตอนรับหัวว่าคณะศรัทธาตังวาตังวัดว่าพี่ก็ลายน้องก็นักจักมาช่วยการทำบุญ
ไผ่เอาจ้างโซยกมืออ่ะไผ่เอาลิเกยกมือ
ยกถึงสองตี
ปรึกษาหารือ
ปรึกษาหากันตั้งคนแก่คนเฒ่าว่าเฮานี่เราอย่าเอาอย่างกันเนออย่าเอานับตีนก็อย่าเอายกมือคือเสียงเริ่มลือบอกกับเจ้าบันอย่าเอานักร้องขาขาวสวยๆก็เอาผัวมาตัวหนังเฝ้าลุ่ม
อันนี้พ่อบ้านชอบม่วนขนาดอ่ะ
มันอย่าเปิงขอให้ตาห้องเพลงแวดแวดแวดฮ้อนก็ฮ้อนนี่กะ
ลิเกมายุกกับปืนดันลูกกับปืนนั่งกันโลนาเวทพระกังที่เขาเอามาขึงมีความสามารถลองราชนีกึงมันอย่างมาเปิงโลนเข้าโลนออกพระเอกกับยักษ์แน่ฮักกันแน่จังเคิงขังเนืองดังดังตังเมืองนอกจะเออเออเออโลนเข้าโลนออกให้หันกระตึงชอบนิยม
น่ะ แต่นะ หล่อลูก
ลิเกกับม่วน
เจ้าก็เมาพระเอกเกลุกมีหันคนไผ่โมจ้ะ
เจ้าพ่องบางคนว่าใครได้ลิเกมันตึงโอเคละม่วนกันแต่บอแม่ยิงคนเท่าบางคนใครฟังซอหมอกกำเปิงกำปอไปเอาไหนมานี่ จ้างโซละมีนักมีหลายเจียงแสนเจียงไห้ละปูนเมืองลี ดู
ก็น่ากะ
จ้างโซก็มีหลาย
เอาไผ่ดีนี่
อย่าไปเอาไผ่และน้องนะ
จะเอาลิเกเอาซอเข้าปีเพราะว่าบ้านนี้โหเฮาก็ลายอย่าเอาว่าจากซอเจียงไฮ้ ก็อย่าเอาจ้างซอเจียงใหม่ ก็อย่าเอารุ่นพ่อครูแม่ครูเอารุ่นคุณหนูเขามาห้องมาให้ ซอยังน้อยเขายังซอมาได้แล้วอย่าเอาไผ่ไหน มา ซอ
บางคนว่าเขาได้เป็นหมอลำหมอแคนบุญ
อะไรวะ เอ๊ ก็จะเอาไอ้ยังแผนกต้อนรับ เอามาตอนทับมาหัววัดหัววา ต้อนรับละคณะศรัทธาแบบเพหาดนตรีปืนบ้านนะ บ้านเฮาบ่ฮือหายสูญเพราะว่างานบุญต้องฮือลำเปิงลำ
พี่น้องอีสานว่าเขาได้หมอลำห้องอย่าได้ก็อย่า
เอา ใครจะมาฟังบึ้งบึ้งบังบัง
หมอลำมาหมอแค่นครแค่นะ101ก่อนลำจัดเน็ตก็มีตึงเพชรตึงหวานลำก่อนลำหมู่นี่ลำผู้โบราณจ้างแม่ในงานกล้าจะเป็นล้าน
แต่นะ
พ่อเอาเตอปุยไฟสาวจีชื่อเสียงเปิ้นดีแล้วไผ่ก็อวดก็อ้างเปิ้นห้องอย่าได้ก็เต้นไปตามนั้นก็หมู่กันล่างฟังพอบอดตัน
มันว่าโวยรับไปลูก
มันว่าเฮ้ย
นะมันกำบ้านเปิดเนาะ
อากา
ใช่บ้านเฮาไป
พ่อเคนนะเหลาทองเจริญบุญช่วง
ดู
รุ่นนี้หายห่วงรุ่นปรมาจารย์บานเย็นหลักแกนแม่ครูเสวีวันจ้างมาในงานกับบัดใจน้อยน้อยอันนี้แล้วเลาะมีชื่อมีเสียงที่ไหนตึงบะเปียงจะบอกนายสาวน้อย
เอาไผ่ใดดีไอ้กะ
ตกลงว่าเขาได้จ้างซอยเหรอ
ชอบป่ะ
ไล่ไปเอาไผ่เลยน้องอ่ะ
ตกลงเฮาเอาซอแล้วไผ่น้อยเอามาฝากเสียง จ้างซอบ้านนอกในเวียง เอาตึงสายเหนือสายใต้ ก็อย่าเอาไผ่มาห้ำงา กินตานบ้านเฮานี้ไว้ จ้างซอตัวน้อยตัวใหญ่สายเหนือสายใต้เอาไผ่มาซอ ก็อย่าเอาไผ่ในแต่เล่าซอหนุ่มเนาและบ่ฮือได้หา ก็อย่าเอาเจียงแสนเจียงหาย ป้อใจละเอามาเทียบใด จ้างโซมีเป็นหลวงเป็นลายจะเอาไผ่ในเขามากินใจ
โอ้จ้างซอมันมีหลายเปิ้นเปิด YouTube พอมันมีนักหรอ
YouTube
YouTube
เอาไผ่พ่อไอ้แต่ว่ามา
เก้าหัวทีว่าใครได้อาจารย์ติ๊บ
นั่น
มาออกหัวคิดป้อจารย์ติ๊บกะซ้ำตายจะเป็นบางคนใครได้แก้วตาลายเอามาวาดลวดลายนี่ก็ที่นี่จะเป็นบางคนว่าใครได้คำมูล
เอา โอ้มีไหน
น้ำเสียงละเปิ้นกะตึงอย่างอี
ดี
จ้างโซตีอู้ตายไปแล้วนี้อู้กันที่นี่แม่บาได้สักคน
ที่อู้มานี่มาบ่ได้สักคน
ตายหมดอ่ะ จะเป็นบางคนว่าใครได้จันทิพย์มาออกหัวคิดพ่อจันทิพย์มาซ้ำตายสู่หูจักขอพ่อครูแก้วตาลายจะบอกคือนายแม่คำหลอมหล่อเบาติดนะติดนะหน้ามานกบาทับกัดติดนะต่างอาติดตายอาจ้างมันอยากมาติดหัวดังนกยักนกเก่า
โอ้ อันนี้ไผ่เหรอ
แก้วตาลายโซ่
อย่างซอเจียงใหม่มีก่อเมืองเป้าอย่างซอสาวเท่าสาวรุ่นสมัย จ้างซอเป็นเส้นเป็นสายเอามายายห้ำลีห้ำกาดนะแล้วเอา
มันมีนัก
ว่าไผกันนอจ้างโซเฮาก็มีมาก จะเอารุ่นตี้ใส่มาบมาบเอามาห้ามเจ้าภาพในงาน
ต้องมาปรึกษาหารือกันกะ
เจ้า บางพ่องก็ซอเก็บ บางพ่องก็ซอสดพ่องก็โดนสดกำปอบซ้ำกันนาบ้านเฮาบ้านม่วนบ้านงันนะป้องก็ฟังเสียงหวานเสียงป้อย บ้านเฮาบ่เฮอใดกัว บ้านว่าตัวมีตึงยุ่นใหญ่น้อย
วันนี้นี่ตกลงกันละ
เอาไปอ๋อ
ปรึกษาหารือ
ตกลงเรียบร้อย
ตกลงกันแล้วเอาจ้างซอมาต้อนรับเอาทีมงานไอ้ทวัดมานั่งบนแผ่นไอ้วอกเมียนี่ชื่อเสียงโด่งดังจ้างมาในงานวัดที่นี่ทวัดเมืองเถินไอ้วอกเมียก็ตัดใส่เสียไว้ว่าอานะว่าอีคือแม่ต้อนรับละสายน้องสายพี่ยกนิ้วอย่างอีไปเล
โอ
ย้
ขณะนี้มีก็เมียเมียผัวผัวแต่
โด ติดต่อทีมงานจ้างซอไอ้ทวัดเอามาต้อนรับกับคนฟังลุ่มหามก็แล้วลิเกจะเอาคณะอายัง
โอ้เจ้าจะโม้วะเนี่ย
ต้อนรับคนฟังสิบสาวเจ้าบ้านแม่วันนี้ตึงมามีค่อยเขวตกลงลิเกคณะอย่างกันนั้น
ก็เนี่ยกะซองแน่เฮานะกะมาเดียวเนี่ย
จี เลยน้องอ่ะ
ก็เอาตึงเสียงซอเสียงปี เฮามาเฮือหนีหายเฮ ตกลงเอาคณะลิเก ก็มาเตะพอช่องเฟซบุ๊ก ก็ว่ามีหลายคณะนาฏศิลป์ แม่ยิงเฮาได้เปล่าได้ปุ๊บ ก็เปิ้นได้ละไปฟอเฟซบุ๊กก็เลยเลือกเอาโซ สารขยอม
อันนี้ลิเกคุณภาพ
เจ้า
ชื่อเสียงโด่งดังทำไมไอ้เป็นละอ่อนนะไอ้พอตะกอนโต
ก็เอาโซสันขยอม นายมอนโซสันขยอมสอ
อ๋อ
ก็มีตึงละพระเอกพันลอมีแผวผีบิดหรือสีผีป้า
โด
ถ้าพอละพี่น้องต้องไกลจะไปเจิงเป็นลายมีแผวรถมา ลายฉากเนาะ
ทีมจ้างปีแล้วขยัง
เฮ้ย ไอ้ตา ตะกี้เต้าติดไต่หันกำเนอะ
ไม่ได้หาอะไร
ไอ้พอหันเต้าเมื่อไอ้เป็นละอ่อนหน่อยละอีลูก
เนี่ยซอสัน
นี่นะขนาดนี้นะ อ๋อ เปิดไหวยายพ่องไปพอเปิดเล่นจะได้แต่ไม่ตะก่อนนี่
ใครจะบอกหูจักลิเกคณะสอสันขยอมสอง
โต
ชื่อเสียงโด่งดัง
เจ้า
แต่กว่าจะได้ตกผลึกมาเอาถึงซอเอาถึงลิเกนี่
เจ้า
คนปรึกษาหารือกันนะ
ไหนหมอ
ประชุมกันจะเป็นมหุกิรอบปุ่นเสนอ้
โอ
จ้างซอก็อย่าเอาไผ่เพราะว่าจ้างซอมีนักไปก่อน
เจ้า
พ่อก็เขาได้จันทิพ
โหมีไหน
จันทิพจำหลังตายไปแล้วก่อนนะ
อ๋อกะอ๋ออ๋อกะอ๋อมีอ๋อก็นึกมาได้มาสักกรรมเนาะ
วันนี้ก็ยัง
ต่อจะจีบสามหลัง
จับบางคณะมีจื้อเสียงโด่งดังกับมันแปงก็มี
แปงก็มี เจ้า
ตี้จริงแปงนี่ศรัทธาเปิ้นบ่กั๋ว
บ่กั๋วเนาะ
เพราะว่าศรัทธาบ้านเฮาเปิ้นตึงรวย
แม่น โอ้ แล้วเปิ้นรวยกับอะหยังอะจ๊ะ
สตางค์เปิ้นปะเลอะ พี่น้องบ้านเฮานี่นะ
แต๊กะ
เปิ้นรวยเพราะหยังฮู้ก่อ
เออ เปิ้นรวยเพราะหยังอะ
เปิ้นขี้จี้ เออ เปิ้นมันหามันฮิ
เปิ้นมันหามันฮิ เออ ไปว่าเปิ้นนะ
โอ้ เรื่องเงินเรื่องทองนี่หางดงนี่นะ
เจ้า
ตรงกายนี่นะ
เจ้า
โอ้ เปิ้นแกว่นฮิแกว่นหา
อ๋อ
ก็อย่างไอ้ว่าเนี่ย หน้าวัดเนี่ย วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เนี่ย
เจ้า
3 วันเนี่ย เฮามาซอตึงบ่ได้เพราะเปิ้นมีก๋านนัด
หยังอ่ะ โอ้
รายได้เปิ้นแต่ละวันนี่เต้าใดนี่กะ
เอา อันไหนหมอจับจ่ายซื้อของ พ่องก็เป๋นแม่ก๊า พ่องก็เป๋นลูกค้าเนาะ
นั่นกะ
อ๋อ สลับสับเปลี่ยนกั๋นไปอีก
นั่นกะ จ้างซอได้แล้ว เอาทีมงานทวัด
เจ้า
เอาไอ้วอกเมียเนี่ย มันม่วน ถูกอกถูกใจ๋
เจ้า
แล้วมันเป๋นน้ำบุญเฮาตี้ได้มาซอตวยนี่กะ
เจ้า แม่นกะ เออ แล้วจะใดมาเดี๋ยวนี้ ไปตกลงกั๋นแล้วยังใดต่อ บ้านวัดเฮาจะไปดำเนินก๋านจะใดต่อมาเดี๋ยวนี้ ได้ลิเกเรียบร้อย ซอสังขยอมสอง
น้องฝ้ายฮ้องเพลงลิเกจ้างว่ะ
โอ้
ได้ก่อ
มันก็บ่ค่อยเก่งเต้าใด
ลองๆ นะ ไอ้จักปีวันนี้สู่เขาตี๋กลองลิเกได้ว่ะ จักปีตี๋กลองลิเกได้ว่ะ
โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยว น้องบ่ใค่ฮ้องนะ
เอสลัมมานา ลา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 
อะไร
ลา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 
ได้นะ
ลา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 
คือน้องบ่อยากฮ้อง
หรือเพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว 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 เอ๊ะ หมู่นี้เขาก็ซุยเฮาดีเหมือนกั๋นเฮ้ย คือถ้าน้องไปฮ้องปุ๊บ มันเกิดเรื่องใหญ่แม่
มันอย่างไร
คือถ้าเกิดซอสังขยอมสองได้ยินเสียงปุ๊บ แล้วเปิ้นจะไปยกเลิกนางเอกแล้วเอาเฮาไปเป๋นนางเอกแตน
อันแน่นอนเลยครับ ปุยฝ้าย เอาอย่างนี้ เอา ถ้าอย่างนั้นนะ
เอาเลยบ่เจ้า อ๋อ แหงก่อนฮะ ถ้าอย่างนั้นนะ
เนี่ย ถ้าอย่างนั้นบ่ต้องฮ้องแต่ เอาย่อมลงมาหน่อย
ย่อมลงมาหน่อย
เอาย่อมลงมาหน่อย ย่อมเหลือนางเอกเปิ้นหน่อย อ่ะ
อ๋อ มันบ่ได้ก็
ถ้าปุยฝ้ายฮ้องได้เนี่ย อ้ายก็อย่าฮ้อง อ่ะ วันนี้ทีมงานทวัดมีตึงซอ มีตึงลิเก อ่ะ
โอ้ อ้ายอย่าฮ้อง บอกบ่ฮะ แล้วมันจะเต้ากั๋นว่ากลอนเฮานี่
เออ ลอง ลอง ลอง
เอา น้องซ้ำสายเหนือนะ
ฮ้องใผฮ้องมัน ฮ้องใผฮ้องมัน อ่ะ เอาเลย เลย อ่ะ จะยืนไว้นั่ง
เอายืนนั่ง ถ้าปกติก็ได้ ถ้ายืนบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ อ่ะ
เอาเปิดฉากออกกั้งเดี๋ยวกี้ม่อนเนาะ ม่อนไปอย่างแล้ว ตีไม้แล้วละ ลูกหลาน
นี่ออกแขกเลยกะ
เออ ออกแขก เปิ้นออกอย่าง
ว่าออกแขกเลยว่ะ เอสลัมมานา ลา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  ไอ้ยา เสียงมันดีแต๊เลย
เออ ได้ฮะ เอาได้ฮะ เอาได้ขนาดมันได้ว่าได้นะ เอาแหละ
เออ อ่ะ ขึ้นก่อน โอ้ ให้ฟังน้องปุยฝ้ายฮ้องเพลงลิเกก่อน
อ๋อ ก็มันต้องก็ อ่ะ กำกัน ก้อมกันแน่นอน อย่าเข้าฉากมา อย่า เออ อ่ะ
เอสลัมมานา ลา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  ลาลา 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 ลาลา
ณ บัดนี้ข้าเจ้าเป๋นสาว ได้เดินต้าเดินตางมาแอ่วในเมืองตองกาย
โอ้
ข้าเจ้ามีนามว่าสรีบัวคำ วันนี้ก็จะได้ฝากบทกลอนไว้กับพี่น้องตองกายสักบทสองบทเน่อเพคะ อีเหรอ
ให้ได้
เสียงได้ก่อ
ได้ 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 อ่ะ ยอมหน่อย อ่ะ ยอมหน่อย แล้วมันจะเหลือสองสันกับยอมสอง
อ๋อ แม่ยาชิกะเร็ด พออายุได้ 18 แก่น
แก่นหยัง
อ๋อ แก่นตา มันบ่ลง แก่นตาต่อหัวแม่ตี๋ พออายุได้ 14
อะไรอี้ อะไรอี้
ข้าเจ้าเต้าสนามบิน เตรง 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 ตะเลงเต็ง กำบ่ดีเจ้าบ่ใค่ว่านะ
เอแหละ ตบมือ ตบมือ เห็นไหม อาจารย์ธรรมดาเด้อ เนี่ย
ไอ้ตาต่อกลอนน้องได้ก่อ
ขอโทษ ไอ้ลิเก ถ้าไอ้ฮ้องลิเกนี่เป๋นลิเกหยังก่อ
เกหยัง
ลิเกโต๊ด
ไอ้หยังลิเกหยังก่อ
ลิเกโต๊ด เกยได้ยินก่อลิเกโต๊ดอะ
บ่เกยได้ยินสักเตื้อเนาะ อย่ามาได้ยินเมื่อเดียวนะ คือหยังเมื่อเดียวเนี่ย <laughs> มันจะได้
ไอ้ขออนุญาตยืนเนอะ
อ๋อ ได้ ได้
อยู่เขาตีกลองลิเกเนอะ
ตีกลองลิเก ไปตี เอามากะ มื้อนี้เขาเรื่องได้หมด
อนิจจา แม่ยาเปิกกระดึก
มันไปตะกอนเปิกกระดึก
เสียงได้ก่อ
เสียงได้
เสียงได้ก่อ
เสียงได้จ้ะ
อนิจจา แม่ยาเปิกกระดึก เวลาข้ามน้ำลึก ทำไมไม่เปิดขาขาว
อ๋อ สั้นไป
ตดแม่ฮ้างมันเหม็นเอือนละ ตดแม่เฮือนมันเหม็นคาว ถ้าเป็นตดสาวละหอมจัง
อ๋อ ไอ้ตดมาได้ก็
แปลงหูดังห่อนเนอะ
อ๋อ
อันนี้เป๋นฮ้องว่าลิเกโต๊ด
อ๋อ ลิเกโต๊ด
โต๊ดนี่มันบ่ใจ้เหมือนกั๋นหรอก
โอ้ ไป
โต๊ดสาวน้อย โต๊ดแม่ฮ้าง โต๊ดคนเฒ่า
โอ้
มันบ่ใจ้เหมือนกั๋น
มันบ่เหมือนกั๋น มันบ่เหมือนอย่างใดไอ้ต๋า
เพราะว่าคนเฒ่ากับละอ่อนหนุ่มนี่มันกิ๋นบ่เหมือนกั๋นหรอกน้องปุยฝ้าย
จะใดเจ้า
คนเฒ่ามางานวันนี้ ของกิ๋นโฮงทานมีนัก ลอดจ้องก็กิ๋น ตำส้มก็กิ๋น ก๋วยเตี๋ยวก็กิ๋น
ดู
อะหยังเอามาโฮะกิ๋นกั๋นหมดหรอก
เออ และใหญ่
ละอ่อนหนุ่มเขาบ่ใจ้กิ๋นโฮงทานนะ
เจ้า
เขาไปกิ๋นปู๊น ในเซเว่นปู๊น
เออ แต่เนาะ
กิ๋นซีบูซิปู๊น
เออ ซูชิก่ะ
ซาบูซิไอ้ก็ว่าน่ะ
เออ ซาบูซิ
เออ มันกิ๋นบ่เหมือนกั๋น
อ๋อ กิ๋นบ่เหมือนกั๋น แล้วมันก็เลยออกมา
เพราะฉะนั้นโต๊ดนี่มันเหมือนกั๋น
หั้น เออ
ของคนเฒ่านี่มันจะเหม็นน้อย
เอ๊ะ
คนเฒ่านี่แหม ละอ่อนหนุ่มนี่บ่ค่อยเหม็น
เออ
คนเฒ่านี่เหม็นน้อย
เจ้า
แล้วเสียงบ่ใจ้เหมือนกั๋นนะ
มาเดี๋ยวนี้ตดมาได้สู่ก็ยังจะเพียกเปิ้นอยู่กะ
ไอ้วิเคราะห์เรื่องนี้ไอ้โอ้
อ๋อ วิเคราะห์เรื่องตด
เรื่องโต๊ดนี่นะ
แล้ว มันจะได้เสียงมันเหมือนกันน้องขอแค่ฟังเหมือนกันเหรอ
แล้วอ่อนนุ่มนี่เสียงโต๊ดมันอย่างดังอย่างไรก็
ดังอย่างใด
หูมันน่ะหูลูดหูก้นมันน่ะ กุนจูนมันน่ะกุนจูนมันน่ะมันฮาดอย่า
ก็จูนมัน มันหัด
ของอ่อนน้อยนี่มันเสียงดังได้ก็
เจ้า จอด
นี่
อ๋อ
อันนี้เสียงของเราอ่อนนุ่มน้อยนะ
อ๋อน้อยอยู่อีหรออ๋อ
แล้วคนเฒ่านี่นะเสียงคนเฒ่าโต๊ดอยู่ไหนกูก็
ใหญ่อะ
อุ้ยไอ้เนี่ย
เอาอุ้ยมันน่ะ
80 ปลายแล้วอุ้ยผมหนึ่งวันนี่นะ
เอาอะไรแม่ฟังไว้เนอะบาล่างเหมือนกันยังแม่เขานะกะ
โอ้กินข้าวกินน้ำพริกพังนึ่งไอ้จ้ากูกินลำแตะลำว่าวันนี้กูกินนักขนาด
เออ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยมานั่งกำลังจะยื้อเอาขันมากตัวเก่านะกะ
เจ้า
โต๊ดอุ้ยหลาน
หัน
เสียงโต๊ดคนเฒ่าไปได้กูก็
ยังใดเจ้า
ฟังเสียงโต๊ดคนเฒ่าดัง บลุบ
น้ำลายแตก โอ้เอ้าโอ้ไอ้เนี่ยป้อมมาเป็นบลูผู้พี่
แล้วอ่อนน้อยเสียงมีดังจ๊อดเนี่ยคนเฒ่านี่มัน
อ๋อ
กระเทยที่พยายามยังเด้อ
ไป ว่าอัน มีตัวกามาเดียวเนี่ยเอาตายแล้วตายแล้วบ้านเป็นมองเป็น
กระเทยนี่มีจังหวะเดียวนะ
มัน มาฟังหน่อยเหรอ
ยังไงกูก่อน
ว่าได โอ้ ไม่ตานี่เงียไปเลยฮะ
แต่บอกเล่นบอกไอ้โดนกันเลย
ไปพกฟังป่ะดิเอ้ย
แต่กี้เขาฝากไปถึงไหนครับ
โอ้ยว่าเสาะวัน
อ๋อมาหอแล้วศพมาหอแล้วศพ
มหรสพปไปสดไปหาโต๊ดปไปให้โอ
โอเคโอเค้
ย
พระคุณจักวีอ้อมครับ
อ่ะนิมนต์